ทำประโยชน์อะไรคะ วิ่งมา เสร็จก็มากิน กินเสร็จก็ลงมานอน ทำประโยชน์อะไรเนี่ยฮะ เฝ้าบ้านตอนกลางคืนเหรอ เมื่อคืนหายหัวไปไหนไม่รู้ไม่มานะ เมื่อคืนไม่มา หายไปเลยค่ะ แม่ก็เอ๊ะออกไปทีกี่ทีก็ไม่เจอ มากินแล้วก็มานอนทำประโยชน์อะไรบ้างเนี่ยทำประโยชน์อะไรบ้างวันๆถามจริงทำประโยชน์อะไรบ้าง ถามจริงๆ ฮะ นอนอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวให้ดูแม่ต้องทำงานบ้านจนเสร็จอ่ะก็ยังนอนอยู่อย่างเงี้ย บ้านแล้วไปทำงานบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวดูนะคะ เสร็จไป 2-3 กงแล้วค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ <laughs> มีประโยชน์อะไร เฝ้ายามตอนกลางคืนเหรอ เห็นไหมคะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวประมาณ 6 โมงเย็นเดี๋ยวค่อยดูนะ ลุกขึ้นมากินจะหมดถ้วยนะคะ แล้วลงไปนอนต่อ ดูเอาแล้วกัน นะ เมื่อคืนก็ไม่มาเฝ้านะ ละเลยหน้าที่ เอีย เอีย แต่เอีย ว่าไง หืม เอาแต่นอนอ่ะ เอีย <laughs> ก็เรียกไป ก็เรียกไป ก็เรียกไปดู ยาที่จะต้องไปป้อนตาลนะคะ ยาที่ป้อนตาลเนี่ยอันนี้เม็ดหนึ่ง ไอ้ลุงจะกินก็คือนี่ยาฆ่าเชื้อวันละเม็ดนะคะอันนี้เป็นยาแก้อักเสบก็คือมันจะมีสเตียรอยด์จริงๆหมอไม่ให้กินนานนะคะแต่ก็ไม่รู้จะทำไงคือหมอบอกว่าถ้าป้อนก็คือ เว้นคือห้ามกินปกตินี่จะต้องกินอันนี้ครึ่งเม็ดใช่ไหมคะแล้วเนี่ยครึ่งเม็ดเช้าเย็นอันนี้แค่ครั้งเดียว ส่วน นานๆให้ทีสำหรับไอ้ลุงคือสมมติว่าดีขึ้นละก็ให้หยุดพอไอ้ลุงนี่หยุดแทบไม่ได้เลยหยุดแค่2 วันเอาแล้วมีปัญหาละแต่ตาลนะแม่อ้อมก็ป้อนนะคะตาลก็กินข้าวได้แล้วส่วนส้มฉุนแม่อ้อมก็ครึ่งนึงนะคะ คือวันหนึ่งก็คือครึ่งเม็ดเนี่ย2 ครั้งก็อันเนี้ยแค่ครึ่งนึงเม็ดครึ่งเม็ดเนี่ยก็คือ2 วันนะคะส้มฉุนก็ดีขึ้นละกินข้าวแล้วค่ะ วัคซีนเข็ม2เรียบร้อยนะคะวัคซีนเข็ม2ไปมาแล้ว แล้วก็ ป้อนยาก็กินข้าวได้อย่างที่แม่อ้อมบอก กินข้าวได้ กลับมาก็มาจิบจิบ จิบจิบจิบนะคะจิบจิบ โอ้ย ถ่ายยากนะ เล่น ให้หยาชวนน้องเล่นค่ะ หยามน่ารักนิสัยดี พี่หยาชวนเล่นแล้วทำไม ทำไมอ่ะ พี่หยาชวนเล่นแล้วทำไม ทำไมพี่หยา น้องคนที่มารับเขาบอกว่า พี่อ้อม ดูทรงแล้วจะเปรี้ยวนะ <laughs> เปรี้ยวบอกว่ามันเปรี้ยวค่ะ <laughs> บอกว่าดูทรงแล้วจะเปรี้ยวบอกที่สุดมันที่สุดไอ้แมวส้มเนี่ยไอ้หางหักเนี่ย <laughs> พี่ชายพี่ชาย พี่ชายไม่ลงไปเหรอคะพี่ชาย ถือยาจะไปป้อน ตาลยังไม่ได้ไปแวะหาก่อนหาพี่ชาย พี่ชายมอน คุณชายมอน <laughs> เสียใจนะ เสียใจมากๆเลยที่ไม่ได้ให้ออกไปวิ่งข้างนอก ไม่ได้ ตัวขาวๆสะอาดไปอยากมอมแมมเป็นแมวข้างถนนหรือไงฮะ พี่หมอก เรียกพี่หมอก พี่หมอก เฮ้หมอก หน้าให้มันดีๆหน่อยสิลูกเอาพา แม่ไปป้อนข้าวป้อนยาตาลก่อนเลยนะคะ ตาลเลย โอ้มาตรงตาลทีไรทำไมมันไม่ชัดมันก็ไม่เข้าใจหรือว่าสีของตาลมันมืดคะ แล้วกรงมันตรงนี้มันมืดด้วย มา กินยาลูกกินยานะ คนเก่งแม่แล้วหลังตาลเนี่ยนะคะผลมันยังไม่มาผลมันนานหน่อยนึงสงสัย <laughs> ผลมันนะ10หมอบอกแล้วว่า10 กว่าวันผลของตาลน่ะนะคะ ต้องกินลูกผลเพาะเชื้ออีก10 กว่าวันก็เลยเดี๋ยวตาลขึ้นข้างบนลูกมาขึ้นข้างบนกับแม่แล้วไปแม่อุ้มขึ้นข้างบนลูก ยังไงคะเธอ เธอชอบอยู่คนเดียว ใช่ไหม <laughs> เธอไม่ชอบมีเพื่อน ใช่ไหม เธอไม่ชอบมีเพื่อนใช่ไหมเธอบอกฉันสิ ฮะ <laughs> เธอไม่ชอบมีเพื่อนใช่ไหม <laughs> อยู่กับใครไม่ได้ดูหน้าดิดูหน้าหน้าเนาะหน้านะ หน้าเนี่ยหน้าเอาใครไม่หน้าเนี่ย สวยแต่ไม่เอาใครอ่ะนิสัย นี่จะเข้าไปในบ้านพร้อมๆกันตีกันตายเลยค่ะปวดหัวตายเลยอ่ะ เดินมาอีกทีนึงเปลี่ยนท่านอน กลางค่ำกลางคืนมันนอนที่ไหนอ่ะตะลอนตะลอนไปทั่วนะกินทั้งจิ้งจกจิ้งจกนี่กินทั้งตัวเหลือแต่หัวไว้ทิ้งหัวไว้ทุกครั้ง อร่อยตรงไหนจิ้งจกอะฮะ ฮะ กินมันทำไมอะ กินแล้วก็ทิ้งหัวไว้ เนี่ยรอยเลือดนะคะเนี่ยรอยเลือดที่จิ้งจกมั้งหรือหนูแม่ก็ไม่รู้นะแล้วก็ล้างไม่ออกนะเพราะว่าเราไม่รู้อะไร เนี่ยทุกวันเนี่ยล้างออกที่ไหนอะ ขนาดนี้เป็นเวลา6 โมงนะคะพี่ใหญ่เขาก็จะนอนคนละมุม พี่ชายม่อนนะคะพี่ชายม่อนอยู่นี่ นะคะพี่ชายใหญ่เลยปะปื๊ดเยอะอยู่ในกล่องนะคะนั่นพี่วันค่ะนะเขาก็จะนอนคนละมุม3ตัวเนี้ยพอหัว ประมาณเนี้ยประมาณเวลาเนี้ยเขาจะนอนกันหมดนะคะ จะนอนกันหมด ดูมันว่ามันเคี้ยวไหม ไปถ่ายข้างหน้าไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ยินว่าเคี้ยวหรือเปล่าน่าจะเคี้ยวมั้ง เคี้ยวค่ะเคี้ยวได้ละกรอบแก๊บกรอบแก๊บค่ะ ยังไม่เต็มที่ยังไม่เต็มที่ต้องให้ดีกว่านี้หน่อยนึงยังไม่เต็มที่ นะ พี่ชายใหญ่ <laughs> มือเท้าเป็นสีชมพู <laughs> ไอ้แสบ <laughs> เดี๋ยวแม่อ้อมต้องออกไปให้อาหารน้องสาวปะปื๊ดกับแม่ปะปื๊ดแล้วก็บางทีชาไทยก็มากินด้วยหรือว่าเจ้าหมื่นนะคะก็จะมากินด้วยแต่ว่าแม่อ้อมไม่ค่อยได้ให้ขอดหรอกเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ชักไป2 รอบนะคะชักไป2 รอบ แล้วก็ วันนี้ก็คือ กินทั้งไอติมนะคะตอนเช้ากินข้าวมันไก่ข้าวมันไก่นี่ก็คือเป็นเนื้อล้วนนะคะและข้าวไม่เยอะเนื้อล้วนไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็คือเป็นข้าวกับ เนื้อไก่นะคะ หายใจแรงๆแล้วก็กินติมนะคะมาช่วงบ่ายโอ้รู้นะรถไอติมมาผงกหัวเลยค่ะเวลาได้ยินเสียงรถไอติมเนี่ยจะรู้ มาแถวนี้รู้นะคะรถไอติมมารู้ทุกตัว มันก็ชอบกินของมันนะเย็นๆ มองในกล้องขนพี่ฝนไม่สวยเลย แม่อ้อมก็ไม่รู้จะคุยอะไร ก็ถ่ายแค่นี้ละค่ะ นี่ค่ะ ไม้ที่แม่อ้อมจะรองไว้ แล้วก็เวลาเดินก็จะเข้ากรงได้สะดวกหน่อยนึง เพราะว่าไม่มีตัวนี้มันจะก้าวลำบาก ทีนี้เนี่ยปิดประตูก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีแรงที่จะผลักแล้ว จะเข้าจะออก ก็ต้องเปิดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็พัดลม ไฟเนี่ย จะต้องตามเป็นแบบเนี้ย แล้วก็จะมีกลางคืนก็จะมีตามตรงนี้นะคะ กับตรงนี้อีก2ดวงนะคะ แล้วก็พัดลมก็จะเปลี่ยนเป็น2ตัวนี้เข้าไป ตัวนี้จะเปิดกลางวันเป็นไอเย็นนะคะ ดูแล้วกันว่าดีขนาดไหน บริการดีขนาดไหน ยังเป็นอย่างที่เห็นนะคะ ยังเป็นอย่างที่เห็น บริการดีมาก ดีทุกอย่างนะคะ เนี่ย เท้าเนี่ยนะคะ ที่เหลืองไม่ใช่อะไรนะ ฉี่ นะคะ เหลืองฉี่คือยกขาไม่ได้ นั่งลงแล้วก็เหยียบบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย ถามว่าเดินได้ไหมพอเดินได้นะคะ ไม่ใช่เดินยังไม่ได้เลย คือเดินได้ แต่ว่าความที่เขาเอาแต่นอน มันก็เลยทำให้ร่างกายเส้นมันยืด ก็ต้องคอยไล่ลุกๆๆๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องคอยไล่ ไม่งั้นไม่ลุกค่ะ กินข้าวแม่ก็ต้องเอาไปไว้ข้างนอกนะ ไม่ให้ข้างใน เพราะว่าถ้าข้างในคือจะนอนกินเลย น้ำเนิ้มนี่คือนอน คือเอาหัวนี่ค่อยๆกระดึบกระดึบไป แล้วก็บางทีชามข้าวหกชามน้ำหกอย่างเงี้ย แม่อ้อมก็จะเอาไว้ข้างนอกนะคะ จะกินก็ให้ออกมากิน จะไม่เอามาให้ข้างใน เพราะว่าเอาไว้ข้างในแล้ว ความขี้เกียจมันมีเยอะนะคะ ยุงก็เยอะเนี่ย ดูที่กัดแม่อ้อมแล้วเนี่ย